สัก ช้อนครึ่ง ผัดให้หอมแล้วค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายนะคะวันนี้ครูตั๊กมีเมนูมานำเสนอนะคะหมูสามชั้นตุ๋นสับปะรดนะคะเนี่ยค่ะหมูสามชั้นตุ๋นสับปะรดสับปะรดหวานฉ่ำเลยค่ะ ที่ครูตั๊กซื้อมาทานแล้วครูตั๊กเห็นแล้วว่ามันน่าจะทำหมูสามชั้นตุ๋นสับปะรดน่าจะหวานมากเลยนะคะเครื่องปรุงไม่มีอะไรมากค่ะมีหมูสามชั้นนะคะครูตั๊กล้างน้ำเกลือเรียบร้อยแล้วเครื่องปรุงก็จะมีนี่ค่ะ ซอสมะเขือเทศ ซีอิ๊วดำหวานนะคะซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันหอย สามเกลอนะคะกระเทียมรากผักชีนะคะนี่ค่ะครูตั๊กก็จะโขลกนะคะมีกระเทียมมีรากผักชีนี่ค่ะ สามเกลอนี่สำคัญด้วยเกลือนะคะ นี่แค่นี้ค่ะ แล้วก็ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะครูตั๊กก็จะเอาพริกแดงจินดากับพริกขี้หนูโขลกแล้วก็ มี ผักชี ไอ้รากผักชีโขลกลงไปด้วยนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะมันก็จะอร่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก่อนอื่นครูตั๊กก็จะ ใส่เกลือก่อนนะคะ ต้มหมูก่อนนะคะ คุณตั๊กก็จะต้มหมูสามชั้นนะคะ และหั่นหมูนี่ค่ะเนื้อหมูของครู หมูสามชั้นนะคะ ชิ้นใหญ่ ตุ๋นใส่สับปะรดมันจะหวานนะคะ ตุ๋นประมาณ1 ชั่วโมงนะคะก็น่าได้ทานแล้วนะคะ ตักรอให้น้ำเดือดนิดนึง หมูลงไปเลยนะคะน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ นี่ค่ะน้ำเริ่มเดือดแล้วก็ใส่หมูสามชั้นลงไปต้มก่อนนะคะ ต้มก่อน หมูสามชั้น ตุ๋นสับปะรดค่ะ ต้มประมาณ 20 นาทีนะคะ แล้วเราก็จะเอาขึ้นมาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นค่ะ แล้วเอาลงไปผัดกับสามเกลอ ก่อนอื่นตอนนี้ครูตั๊กก็จะโขลกพริก จิ้มนะคะซีฟู้ดก่อนนะคะ ขณะที่ ตำ ต้มหมูอยู่นะคะ จิบตึง ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนแล้วค่อยมาโขลกสามเกลอลงไปผัดนะคะ ลงมา โขลกตรงนี้นะคะ ที่โคกนี่สบายเลย พริกแดงจินดากับพริกขี้หนูนะคะผสมกัน กระเทียมนะคะ ซีฟู้ดจะอร่อยก็รากผักชีเลยนะคะ ซีฟู้ดคุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ FC เนี่ยค่ะ เดี๋ยวคุณตั๊กก็จะตุ๋นหมู3ชั้นใส่
อืม
สับปะรดแล้วค่ะ หมูก็ต้มนี่ค่ะ ต้มเรียบร้อยแล้ว 20 นาทีนะคะโอเค ก็จะเอามาหั่นนะคะ มันจะเนื้อเยอะ มันไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ คุณตั๊กก็จะหั่นก่อนนะคะ
ชิ้นใหญ่ๆไปเลย
หั่นชิ้นใหญ่ๆค่ะ ชิ้นเลยค่ะ เห็นไหม ต้มหมู 20 นาทีก็จะเปื่อยหน่อยๆนะคะ แล้วจะเอาลงไปผัด เห็นไหม เนื้อหมูสุดยอดเลย
หั่นเรียบร้อย นี่ที่จริงตอนนี้เนี่ยเอานี่มาจิ้มนี่นะ <laughs> ไม่ต้องทำแล้วเสียเวลา
โอเคนะคะ จะเอาน้ำต้มเนี่ยไว้ใส่อีกทีหนึ่งนะคะ
น้ำนั่นก็ใช้ใช่ไหม
น้ำต้ม น้ำนี่ก็ใช้อยู่นะคะ
เดี๋ยวเราผัดก่อนใช่ไหมผัดหมูก่อน
ไปนะคะคุณตั๊กก็จะโขกสามเกลือนะคะ รากผักชีพริกไทยนะคะ แล้วก็กระเทียมสามเกลือนะคะ นี่เหลือไว้เผื่อจะตำแตงหน่อยสัก ชิ้น นะคะสามเกลือเรานะคะ มันจะอร่อยก็ตรงนี้แล้วค่ะ
เราย้ายมุมมาเรื่อยๆฮะยกมานี่นะ
ลม
ให้เห็นบรรยากาศ ริมแม่น้ำท่าจีนฮะ
กระทะร้อนนะคะตั๊กก็จะ ผัดสามเกลือก่อนนะคะ นิดมันนิดนึง ครกดีมากมันเบานะมันขึ้น
ครกไม้ไทยลาว สามเกลอฮะ
ผัดให้หอมเลยนะคะ สามเกลือของเรา
หอมแล้วครับ
พอผัดให้หอมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ จะได้ เอานี่ลงเลยค่ะ หมู ลงไปผัดนะหมูสามชั้นนะคะ เฮ้ยนี่หมูที่ไม่ลืม
มีลืมเหรอเขาปล่อยเลยเดี๋ยวให้เปื่อยๆชิ้นใหญ่ๆไหม
หั่น นี่
ยกเอามาหั่น
ขอหั่น
ครัว portable ทำได้ทุกอย่างฮะ เสียงนกมาคอนะฮะ ที่นี่เขาเลี้ยงนกมาคอ มีด บรรยากาศสายลมแสงแดดเสียงนก
ผัดให้หอมเลยนะคะ
นกหิวข้าวป่ะร้องดังมากเลย
เสร็จแล้วคุณตั๊กก็จะปรุงนะคะ ปรุง ช้อน ใส่ซีอิ๊วดำหน่อย ซีอิ๊วดำหวานนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำมันหอย แล้วก็ซอสมะเขือเทศค่ะ สัก ช้อนครึ่ง ผัดให้หอมแล้วค่ะ
ลมแรงครับเพื่อนๆได้ยินเสียงลมไหมฮะ กั้นลมก่อน ลมมาจากทางนู้น
หอมมากเลยนะคะ เสร็จแล้วคุณตั๊กก็ใส่น้ำตาลหน่อย น้ำตาลสัก ผ่าน ตาลมะพร้าวนะคะ นี่ค่ะ
ลมนี่ก็เป็นใจนะ ตอนนั่งหั่นอยู่เฉยๆไม่มีลม อากาศอ้าวๆ พอตอนนี้พัดซะเย็นใช่ นี่เอานี่กั้น
มันมาทางด้านไหนอะลม
มาด้านนี้ก็ ผมคุณปิวไปด้านไหนก็ด้านนั้นล่ะ
เสร็จแล้วคุณตั๊กก็จะใส่น้ำซุปนะคะ
ที่เราต้มหมูไว้นะ
เพื่อที่จะตุ๋น ที่ต้มหมูนะคะ ใส่น้ำซุป เราจะตุ๋นไปประมาณ 45 นาทีนะคะ ใส่น้ำเยอะหน่อยตุ๋นให้หมูเปื่อยๆนะคะ ตุ๋นไปประมาณ 45 นาทีนะคะ เสร็จแล้วคุณตั๊กก็จะใส่สับปะรดนะคะ สับปะรดจะทำให้หมูเปื่อยนะคะ
ทำให้เปื่อยด้วยนะ
ใช่
นอกจากจะทำให้รสชาติ
เปรี้ยวนำเปรี้ยวหวานเค็มอะไรประมาณนี้ค่ะ
ดีแล้ว
ถ้ามีฝาก็สามารถปิดได้นะนี่มันไม่มีฝา ก็ตุ๋นไป
มานึกเมนูกันระหว่างทางฮะ ช่องโดโด้พาเที่ยวนี่
มีอะไรก็ทำกิน
ประเภท เจออะไรตรงไหนก็ทำตรงนั้นเนี่ยที่จริงวันนี้เราไม่ได้คิดที่จะทำเมนูนะ ทีแรกยังไม่คิดไม่นึกว่าจะได้พักที่นี่อีกคืนนึงนะฮะ แต่ได้อีกคืนนึงก็คิดเมนูปัจจุบันทันด่วนเลย
โอเคตุ๋นไปประมาณ 45 นาทีค่ะ ก็จะเปื่อยนะคะแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะน้ำจิ้มซีฟู้ดเสร็จเรียบร้อยค่ะ
นั่นหมายถึงให้น้ำงวดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อน้ำจะงวดไปด้วย
ให้ลองดูได้ลองชิม
ตุ๋นไปเรื่อยๆครับ
ก็เดือดแล้วเพราะน้ำมัน
รสชาติจะต้องไง หวานหวานนะ หวานหวานเปรี้ยวๆเนาะ
ใช่มันอร่อยมากเลยอ่ะ มันนัว
แล้วเดี๋ยวพอตุ๋นแล้วน้ำมันก็จะเคลือบกับหมูใช่ไหม
มัน ใช่ ใช่สับปะรดจะทำให้หมูนี่เปื่อยนะคะ สับปะรดได้มาจากไหนนะได้มาจากที่พักนะคะที่เขา
เมื่อเช้าอาหารเช้า
ทำมาให้มื้อเช้านะคะอาหารเช้าคุณตั๊กเสียดายมันหวานนะคะสับปะรดมันหวานคุณตั๊ก
อาหารเช้าเป็นสับปะรด
ก็ เลยนึกได้เราเอาสับปะรดที่เราทานเหลือเนี่ยมาทำ
ใช่
หมูสามชั้นตุ๋นนะ
ใช่
อร่อยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรารอนะฮะอีก45 นาทีมาดูกัน นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่นี่ ต้องเบาไฟไหม
ไม่ต้องค่ะ คุณตั๊กก็จะตุ๋นไปประมาณ45นาทีนะคะ มันไม่มีฝาปิด
เดี๋ยวแอบไปดูในครัวของที่พัก
<laughs> ตุ๋นไป ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ
มันก็ได้มันก็เดือดอยู่
ก็ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ45นาทีนะคะ โอเค ค่ะตอนนี้ก็ได้ครึ่งชั่วโมงเลยนะคะมันก็เปื่อยแล้วค่ะ สับปะรดก็ทำให้หมูเปื่อยเลยนะคะแล้วคุณตั๊กจะเคี่ยวต่ออีกประมาณ15นาทีนะคะ นี่ก็น้ำก็เริ่มงวดเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาแห้งๆเลยใช่ไหม
นิดนึงค่ะ15นาทีนะคะ ก็โอเคแล้วค่ะนี่ได้ครึ่ง
ชิมยัง
ชิม นะคอยดูนะคะชิม ปรุงตั้งแต่แรกแล้วค่ะ หวานฉ่ำสับปะรดนะ โอเคแล้วจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ สุดยอดเลยค่ะ หอมสามเกลอ
ครับเราก็ยังเคี่ยวไปเรื่อยถ้าเห็นว่า ยังไม่นิ่มนะคือเมื่อกี้เนี่ยครูตั๊กบอกใช้ได้แล้วแต่ผมบอกอยากเอาให้นิ่มอีก นิ่มอีกนิ่มอีกครูตั๊กก็เติมน้ำไปอีกแล้วก็เคี่ยวต่อได้อีกครับ นี่ก็เริ่มใช้ได้ละ เริ่มใช้ได้ละ น้ำนี่คลุกข้าวนะหรือมีขนมปังนะจิ้มเด็ด เด็ด นี่ครับ นี่อันนั้นอยู่อีกคลิปหนึ่งนะฮะเรื่องเห็ดเข็มทองพันเบคอนจีนะจี เดี๋ยวจีไปกินไปครับ เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณตั๊กก็จะตักใส่ จานนะ
นี่เรารอให้เย็นนะฮะ เพื่อมันจะได้เซ็ตใช่ไหม มันจะได้เซ็ตตัว รอให้อุ่นๆนะ
ไม่ใช่เย็นอุ่นอุ่น เปื่อยมากเลยนะคะ หมูสามชั้นตุ๋นสับปะรดครูตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ มันจะออกรสชาติเปรี้ยวนิดนึงหวานและก็เค็มนิดนึงค่ะ อร่อย เดี๋ยวไปทานกันนะคะ
ชิมสิคุณแม่ตักให้คุณลูกหน่อย นี่ครับเพื่อนๆครับ เมนูนี้เรียกว่า
หมูสามชั้นตุ๋น
โอ้ย
สับปะรดค่ะ
โดใจเย็นใจเย็นกินช้าๆกินช้าๆเดี๋ยวใส่น้ำจิ้มด้วย
โอ้ย
นี่ครับ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยนี่คืออะไรหิว
โอ้ย
หิว <laughs> หิว นี่ฮะ บรรยากาศสุดยอดเลยครับเพื่อนๆครับแดดร่มลมตก ก็ต้องขอขอบคุณ สถานที่นะครับ ธาราริน วิลล่า เรานั่งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนนะครับ แดดร่มลมตกพระอาทิตย์กำลังจะ อัสดงไปทางนู้น อ่ะโดชิมเลยใส่จิ้มนิดเดียวนะน้ำจิ้มนิดเดียว
เผ็ดเอานิดเดียวพอลูก อร่อยมาก เปื่อยนุ่ม
เปื่อยกำลังดี หอม สามเกลอ แล้วก็
สับปะรด
ความเปรี้ยวของสับปะรด กลมกล่อมมาก โด อีกไหม สามชั้น อ่ะโด
หวาน
เอาเลย เอาอีกไหม
เลยค่ะ
ฮะเอาไหม ไม่ชอบเหรอ <laughs> ไม่เอา ผมตักได้ติดชิ้นสับปะรดมา
เฮ้ย
เอาไหม ไม่เอาเหรอ <laughs> เดี๋ยวเขาหาว่าแม่ทำแม่อร่อยนะ โดโด้รอจะกินอันนี้ฮะ อันนี้อะไรเบคอน
เบคอน
เบคอน พันเห็ดเข็มทองนะฮะโดโด้รอทานเบคอน พันเห็ดเข็มทอง เด็กออทิสติกพอหมายมั่นปั้นมือใจแล้วอีกเมนูก็ไม่เอาแล้ว
อร่อยอ่ะ
นกบินกับรัง บรรยากาศสุดยอดมากนะ
โกหญิงโขชาย
ยอดอร่อย แต่เสียดายมื้อเย็นเราไม่อยากทานข้าวนะ ทานอย่างนี้ ได้ชิ้นสับปะรดมาครับ
อร่อยนะ
บรรยากาศกำลังดี ลมพัดเย็นสบายเนาะ แม่น้ำ สงบเงียบ นะครับไม่ค่อยมีเรือ อะไรวุ่นวาย มันอาจจะเสียงดังรบกวนนะ บางทีเราไปพักที่อื่น บางจังหวัดมีพวกแพพวกอะไรใช่ไหม แพที่เขาเปิดเพลงเปิดอะไรทางด้านนั้นก็ อาจจะเป็นบรรยากาศของอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะสนุกสนานกันนะ แต่ว่า ใครมาทางด้าน เดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณเนี่ย แม่น้ำท่าจีนจะเป็น จุดท่องเที่ยวที่สงบเงียบครับ ก็ยังมีรีสอร์ทอีกหลายๆแห่งแต่ว่าที่เนี่ยถูกใจพวกเรานะเรา3คน ถูกใจที่ธาราริน รีสอร์ทนะครับ ใครเข้ามาเจ้าของ อัธยาศัยไมตรีดีมากเลยครับ อยากได้อะไร ทีแรกเราก็เกรงอกเกรงใจนะในการถ่ายทำอะไรต่างๆนี่ก็ได้รับการสนับสนุนไปอย่างดีครับก็ต้องขอบคุณ ทางท่านเจ้าของสถานที่ไว้ณที่นี้นะครับ แล้ว เขายังมี
เดี๋ยวไปจะไปกินหมดเลยเหรออร่อยนะ
อะไรนะ
เดี๋ยวครับ
สินค้าของเขา
อร่อยนะ เดี๋ยวเราจะกินนี้ใช่ไหมล่ะ จะกินย่างนี่แหละแม่รู้
ยังมีสินค้าพวก ที่อร่อยอะคุณอะไรนะ มะขามดอง
มะขามดองมะขามเชื่อม แล้วก็
ขิง
มะม่วงดองขิงดอง
ใส่ถุงเป็นแพ็คๆแล้วก็มีเห็ด
เห็ด เห็ดโคน
น้อย เห็ดโคนน้อย
เห็ดโคนน้อย
อันเล็กๆนะครับ ก็มีจำหน่าย เป็นแพ็คเป็นถุงเดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างไว้ตอนท้ายคลิปนะครับเพื่อนๆสนใจก็โทรมาสั่งซื้อหรือว่ามาผ่านไปแถวๆนี้ ก็แวะชิม
เห็ดโคนอร่อยมากเอาไปทำต้มยำค่ะ
เข้ามาชมบรรยากาศก็ได้ครับที่พักอาจจะน้อยอาจจะจองไม่ได้แต่ว่าเข้ามาชมบรรยากาศตรงนี้ได้นะครับ อ่ะงั้นคลิปนี้คงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเรารับประทานต่อกันให้อร่อย เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเราจะ ย่างเห็ด ให้พี่โดโด้กินละพี่โดโด้นั่งคอย จะกินเบคอนใช่ไหมเบคอน
กินก๋วยเตี๋ยวเป็ดมาเยอะ
นะครับ อุ้ยเดี๋ยวเป็ด
เนื้อ
เอาของพ่อของแม่ไปเกี่ยวก๋วยเตี๋ยวเป็ดอีกคลิปหนึ่งก๋วยเตี๋ยวเป็ดไปเจอ FC ด้วยนะ กินไปกินมา FC บอกอ้าวนี่เลยโดโด้พอโดโด้เขาปิดปากไปงั้นแล้วก็ตอนนั่งทานโดโด้ก็เดินไปก่อนไปนั่งก่อนเขาไม่เห็น บอกดู
ค่ะยังไงคุณตั๊กก็ฝาก
นะครับ
FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เมนู สามชั้นตุ๋น
แดง
สับปะรด
สับปะรดนะคะอร่อยมากนะคะคุณตั๊กก็จะทานเผื่อ FC นะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามเมนูคุณตั๊กเมนูง่ายๆนะคะ ต่อไปก็มาดูเห็ดเข็มทองย่างนะคะ
ครับ ครับ ถ้าชอบ
กดไลค์ด้วย
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์
กดซับ
กดติดตามโดโดโดหน่อยครับ
สวัสดีนะคะ FC
ครับ เจอกันคลิปต่อไปคร
บาย
สวัสดีครับ
ับสวัสดีครับบาย
บ๊ายบาย
บายบาย อ่ะทานต่อทานต่อ